ายแล้วเขาไปจากไปครับว่ีมีการอะไรสิสวัสดีพี่น้องมอสกุสุก่นน้องมนกาบอสซิเซเนี่ก็มาให้เฮ็ดเฮ็ดงานแลวพี่น้องเนาะหลังจากเส็จสิ้นการการสอบเซ็งมจิตเนาะจบไปเลยพี่น้อง มันนีกมให้เ <debuted. S 1> บ <im> <gl> ียกเนาะเนแล้วไไนไนไปีนเกลยเออ้าล้วขาอากเาบอกมีรันไป จเบ็ด้ปะจะีดีบปไปเจ้าาแบ็ด้วเบกเรต้องเนยกันไปอุยแบ็้วเออว้ไอ้วหยดนี่เลยนุ่ง้้พอเวียอ๊้ย้าเราเราเราโอน่งเงท้เ็ดเ้ยนีปกันเลมอันนี้ตัดแบก้วป่ปท่น ไปนี่ไ, <อ S 1> นไปสิดยาบ่อรุงเอาแบบกป่วยนี่ทิมูบะไรเออแบบกไป่วยทำไม่ไม่ไปงนูกน่าเลียร้ายพี่น้องเห็ดอยากห้ากระเดาห้ากระเลิมเห็ดแต่ว่าขึ้นนี่นอนเด็กละเพราะว่ามาคำข,ขึ้นนี่หนำท่านเด็กอาพี่น้องหนำบ,าาบ่มาไพทับนี่กะส่วนกวยเนาะหลังจากเซ็ง จบแล้ว่ะก็นี่แหละอ๋อแมนอาชีพพ่อแม่บอกตั้งใจเฮียนก็ตั้งใจสุดแล้วแ็ดแด่ซั้งนี้บรายู่ของแอคือเขาแล้วเนาะวันนี้ก็หน้าพันบอกไปแบกกล้วยเนาะกาสีย่างไปใกล้เติบเส้นทางเออแบกกล้วยกับแบกเลยเลยเพื่อใสีนั้นเปลี่ยนไปเป็นมามีผ่านนะ Khi nó cả si bay còn nó tân hoa ka chicken tì bọn bè quá bun lọc sai bè quá kìa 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 พี่น้องน้องทุกคนเลือกเวียดเทียง